ที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์ เออ
เอ่อตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจมากเช่นกันนะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆก็ It's Skin เป็นแบรนด์ที่อ่าเราร่วมงานกันมาบ่อยนะครับผม แล้วก็เห็นกันมานานยิ่งครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้วด้วยยิ่งมั่นใจได้เลยว่า It's Skin เขาดีจริงๆนะครับผม แล้วก็ดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ It's Skin ครับ
ผลิตภัณฑ์เราคืออะไรยังไงคะ
ของเราเป็นเซรั่มครับผม ด็อกเตอร์ Saver นะครับผมก็มีทั้งหมด ห้า สูตรเลยนะครับผมก็สามารถหาดูกันได้ครับ มีเรียกว่าอ่าจัดการปัญหาผิวได้ทุกปัญหาเลยครับ
อ่ะ อ่าเอ้ยล่าสุดเหมือนเหมือนเหมือนไป fan meet ที่เชียง ที่ภาคเหนือเนาะเออ
ใช่ครับใช่ fansign ที่เชียงใหม่ครับผม
ไม่แน่ใจจังหวัด
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับผมม่วนจอยครับ
เออ
อ่า
เออจอยกับอะไรคะ
จอยทุกอย่างเลยครับ <laughs> อาหารอร่อยมากครับ
เอ๊ะ คนที่ไปด้วยก็
ก็ครับ
เอ้ย ไม่ได้
ก็ ก็สนุกสนุกครับผมสนุกแน่นอนฮะ
เป็นไงคะแฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหนคะ
ครับผม
แฟนๆต้อนรับอบอุ่นขนาดไหน
โหดีมากเลยครับผมแล้วก็อ่าด้วยความที่ใกล้ใกล้วันเกิดด้วยเขาก็เลยแบบว่าน่ารักมากๆมีของขวัญมาให้มีมาหามา Happy Birthday กันแบบทุกคนเลยครับผมก็น่ารักอบอุ่นมากเลยครับ
กำลังจะเข้าเลยวันเกิด
ครับ
นะเป็นไงบ้างคะปีนี้
ใช่
อายุเท่าไหร่นะ
สามสิบเอ็ดแล้วครับ
อุ้ยตายแล้วเหรอนึกว่ายี่สิบต้นต้น
<laughs> เออสามสิบเอ็ดแล้วครับผมใช่ครับผมก็ฝากคุณลุงคนนี้ไปด้วยนะฮะ
เออ
เป็นไงคะช่วงชีวิตสามสิบเอ็ด
โอ้ดีดีดีมากเลยครับผมตั้งแต่สามสิบมาโอ้ดีเหลือเกิน
มันดีจริงปะเนี่ย
<laughs> ดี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 ครับ ดีมากเลยครับผม happy มากครับ
เป็นปีที่ได้เจออะไรบ้างคะ
เจอทุกอย่างเลยครับ อะไรที่ไม่เคยทำก็คือได้ทำในปีตั้งแต่สามสิบเป็นต้นมา
อะไรบ้างอะไรอะไรบ้างอะคะอะไร
ร้องเล่นเต้นรำนี่ไม่เคยทำเลยครับ ตอนนี้ได้ทำหมดแล้วครับ
เรียกเรียกว่าคล่องแล้วตอนนี้
ยังครับ นี่นี่วันนี้ขาสั่นอยู่เลยครับ พอมางานใหญ่
เรียกก่อน
ๆ แล้วเขิน
เออ
เพราะฉะนั้นต้องขึ้นอีกบ่อยๆต้องไปงานใหญ่อีกบ่อยๆ
ครับ ครับ จะจะพยายามไปครับ
เราต้องเสียงหนักแน่นนิดนึง
ครับ
เอาเ
เออ
ไปแน่ครับ
ออ
เออ
เฮ้ยแต่แปลกเนาะแบบอ่ะโอเคเราก้าวเข้าสู่เลขสามแล้วแต่ทุกอย่างเรายังดูแบบ เออยังวัยรุ่นยังดูสดชื่นดูสดใสเออ
สดชื่นอยู่เลยอ่าแน่นอนครับผมนี่เลยครับ
โอ๊ย
เราถอยไปไหนไปไหน
นี่เป็นไง ออกไปไง
กลับมาเรื่องนี้ก่อนเออ
<laughs> ครับผม
เราดูแลตัวเองมากขึ้นไหมพี่แม็ก
เอ่อดูแลตัวเองยิ่งช่วงขึ้นเลขสามนี่ดูแลหนักกว่าเดิมครับผม เรื่องกินเรื่องน้ำเรื่องออกกำลังกายเรื่องผิวพรรณคือเราจัดเต็มครับ
กังวลไหมจริงกับเลขสาม
ไม่ค่อยไม่ค่อยฮะ ไม่ค่อยกังวลเลยฮะ
ไม่เรากังวลเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เออ
อ่าจริงๆเรื่องหน้าเราเนี่ยแหละครับพอพอสมมุติว่าเราอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยเราเราต้องรักษาภายนอกและภายในให้ให้มันดีนะครับผมก็เลยก็เลยต้อง maintain กันหน่อย
ก็เลยต้องมีเด็กอยู่รอบข้างตลอด
ถูกต้องครับจะได้แบบสนุกสนานอะไรนะครับ
เอาไม่ใช่ไงเขาบอกว่าแบบเอออยู่ใกล้เด็กมันจะยิ่งทำให้เราเด็กลง
อ๋อก็ก็ต้องรอดูครับผมว่าเป็นไง
ไม่แต่เขาบอกกันว่าผู้ชายวัยสามสิบนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ้เป็นเออ
so hot
so hot เป็นที่หมายปอง
ก็นิดนึงครับ
ปฏิเสธก็ได้
อ๋อปฏิเสธเหรอนิดนึงครับนิดนึงครับลองดูไปครับหน้าอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วฮอตจริงไหมอะคะ
สามสิบครับฮอตจริง
จริงไหมคะ
อืมเนี่ยนะครับเปียกทั้งตัวแล้วครับตอนนี้
เออเออเออ
แต่รู้สึกไหมว่าพอขึ้นแบบว่าสามสิบสามสิบเอ็ดเราแบบเป็นช่วงเวลาที่ดี
เอ่อจริง ก็จริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆครับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็เริ่มมาดูตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นหลายๆอย่างเราก็เริ่มนิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นี่เห็นยืนกุมมือนี่ก็ก็แปลกใจนะแต่ก่อนอาจจะไม่เคยมีนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มนิ่งแล้วครับ
สามสิบที่แม็กเคยคิดเป็นยังไง
สามสิบผมแล้วครับเอ่อผมยังจำภาพตัวเองใน YouTube อยู่เลยฮะ <laughs> ยังแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยครับแต่ว่าพอสามสิบแล้วอยู่ดีมันก็นิ่งของมันเองนะครับผมก็ฝาก
มันนิ่งเพราะอะไร มันนิ่ง
ไม่รู้ครับ
คือมันมันมันนิ่งเพราะเราอยากที่แบบเอ้ย ฉันสามสิบแล้วฉันจะนิ่งหรือว่ามันเป็นกระบวนการ
เหมือน เหมือนหายใจก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับช่วงนี้ <laughs> ก็เลยแบบว่านิ่งขึ้นครับผม
เราอยู่ยังไงวะ เออ
ใช่ดูท่าเริ่มเปลี่ยนละ
เออ
เพราะว่าเรา ตัวเองเวอร์ชันที่นิ่งขึ้นแบบนี้
ก็ก็ชอบนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าคนอื่น enjoy หรือเปล่าก็ฝากเวอร์ชันนี้ไปด้วยฮะ
เออ
แต่ก็พยายามจะมี energy อยู่ตลอดเวลานะครับ
ของขวัญวันเกิดของตัวเอง
อ่า
ครับ
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะปีนี้ให้อะไรกันบ้าง
เอ่อให้ตัวเองนะครับผมผมว่าจริงๆของวันเกิดของปีที่สามสิบคือมันมันมีทุกคนอยู่ในนั้นครับผมมันมันดีมากๆเลยครับผมได้เจอแฟนๆที่น่ารักนะครับเจอเพื่อนใกล้ตัวเจอเพื่อนร่วมงานนะครับเจอทีมงานหลังม่านล่าม่านนะครับเจอหลายๆผู้ใหญ่นะครับผมก็เป็นของขวัญตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่คอย support นะครับและให้กำลังใจแม็กกี้มาเสมอ
อ่าอ่ะแล้วน้องให้อะไรคะ เห็นว่าเขาให้ของขวัญแล้ว
เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์
ก็เซอร์ไพรส์ไม่ให้อะไร
เซอร์ไพรส์ไม่ให้เลยเลย <laughs> ฮะ
อ้าวเขายังไม่ให้เหรอ เห็นบอกว่าจะจะให้แล้ว
เขาเขาน่าจะเตรียมการนะพอดีมีติดภารกิจครับผมติดภารกิจเขาก็เลยต้องต้องไป
อ่า
take care ตรงนั้นก่อนครับ
เราลุ้นไหมเราลุ้นไหมเฮ้ยจะอะไรนะจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน
อ๋อไม่ไม่ครับอะไรก็ได้ครับผมข้าวมื้อหนึ่งก็ได้ข้าวกล่องหนึ่งก็ได้แล้วครับ
เออ
โอ้
น้อยแน่
โหนี่นี่น้อง record เลยนะว่าเจอแน่ข้าวกล่องหนึ่งอะ
digital footprint นะข้าวกล่องหนึ่งกล่องด้วยนะไม่มื้อ
เออ
ครับข้าวหนึ่งกล่องก็ได้ครับ
หนึ่ง
เอาสื่อเอาสื่อเอาสื่อ
จริงๆมีเขาอยู่ข้างก็ก็ถือเป็นของขวัญแล้วนะ
ครับ สาธุ happy แล้ว
เออ
เนี่ย
อ่ะทำเป็นผลงานบ้าง
ครับผม
ซีรีส์ที่ทุกคนรอคอย
ซีรีส์ครับผมก็เห็นว่าเดือนนี้เดือนนี้น่าจะน่าจะตัว part สองนะครับผมน่าจะเริ่มมีการถ่ายทำนะครับหวังว่านะครับผมน่าจะใกล้แล้วครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องถัดไปก็รู้สึกว่าวันอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับผมน่าจะเริ่มสรุปได้แล้วครับว่าอะไรยังไงบ้างใช่เพราะว่าผมก็ตา
ก็ลุ้น
ตามตลอดเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ามันเป็น process ของผู้ใหญ่ที่ต้องคุยกันต้องประชุมกันเรื่องสัญญาเรื่องอะไรต่างๆครับผมก็เลยต้องเป็นตาม process ของเขาไปเราก็ยังไม่สามารถขยับอะไรตัวได้มากเท่าไหร่
แต่คือเราก็คิดถึง part ของการทำงาน
แน่นอนครับผมผมเตรียมตัวไปสนุกแล้วในกองครับผมคือเมื่อวานแค่ทวิตไปทวิตเดียวว่าแบบเฮ้ยคิดถึง Fourever You จังเลยอะไรเงี้ยครับผมก็แตกตื่นกันทั้งนั่นเลยฮะใช่วุ่นวายกับผมมาก ทั้งแปดคนเนี่ย
เออแต่ก็
ใช่ไม่ใช่แฟนๆวุ่นวายไอ้ไอ้ไอ้แปดคนนี้แหละวุ่นวายกับผมมาก
อันนี้หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่เราต้องแบบว่าสงบขึ้นอย่างนี้เลย
อันนี้ผมสงบแล้วแต่เขายังไม่สงบกันครับ
อ่ะแต่ก็แน่นอนว่ารอลุ้นเนาะเร็วๆนี้เออว่ายังไง
รอลุ้นครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
โอเคครับ
โอเค
ได้ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ไอเสิร์ตครับ
ขอบคุณ